ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มากับผม Mango นะครับ ก็อยู่ในเกม Minecarft นะ ก็จะอยู่ใน part 4เป็นที่เรียบร้อยนะครับ part 4นี้ผมจะเป็นผมวางแผนว่าจะสร้างบ้านเลยนะ ไม่รีรอละ ก็ผมก็จะเตรียมทรัพยากรเลยนะครับพวกไม้พวกอะไรพวกนี้ก่อนนะ ไม้ที่ผมใช้ก็จะเป็นไม้ส้มนะ ผมใช้คำว่าไม้ส้มดีกว่า ไม้ส้มไม้ส้ม ปึ๊บ คือผมไม่ได้เล่นนอกรอบมาเลยนะเอาจริง ตอนนี้คือ ที่ผมตัดไม้คือผมไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะ <laughs> ผมไม่ได้เล่นนอกรอบอะไรเลยจริงๆ ผมเล่นสดให้ท่านผู้ชมดูดิครับ โอเค เฮ้ยอันนี้มาอะไรเฮ้ยไบโอครับมีไบโอด้วย ถ้าใครอยากรู้นะครับว่า shader ที่ผมใช้เป็น shader อะไรก็ ใช้เป็น shader นี้นะ เป็น shader เจ้าตัวนี้นะ Complement อะไร Tally Shader อะไร Complementary ที่2ในใจของผมมันคือ shader ตัวนี้นะ ตัว B เนี่ยครับ BSL D เนี่ยครับ แต่มันดูเบลอๆนะ ถ้าเราปรับฝุ่นให้มันเยอะนะมันก็สวยอยู่นะ เนี่ยมันสวยอยู่นะแต่เมฆมันดูไม่เป็นธรรมชาติไง เนี่ย น้ำสวยนะแต่น้ำมันก็ใสอยู่ก็เลยชอบเป็น Complementary Shader ครับ โอเค สีมันดูแบบสดกว่านะ ผมก็จะใช้ทรัพยากรเยอะนิดหน่อยนะ ตอนนี้ผมก็มีไม้ สักประมาณ2ชุดแล้วนะ2ชุดกว่าๆแล้วกันนะ ซึ่งไม้ก็จะเป็น สีที่แตกต่างกันนะผมอาจจะสร้างบ้านได้ไม่สวยก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะ เพราะผมไม่ได้เป็นคนออกแบบบ้านฮะ ไม่ได้เป็นคนแบบสร้างบ้านสวยอะไรปานนั้น โอ้ย กระโดดตีครับ วิธีการ ที่โคตรช้า ที่จริงวางบล็อกก็ได้นะแต่ผมกระโดดตี ปึ๊บอุ๊ยขวานพังพอดีเลยครับมันก็จะกลับบ้านเลยนะ ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วด้วย อย่างนั้นผมก็ขอจะ แวะไปที่ หมู่บ้านก่อนเลยแล้วกัน ตอนขากลับจะได้มานอนเลยทีเดียวหรืออาจจะไปนอนแย่งเตียงชาวบ้านฮะ ทักทายวัวไปหนึ่งที กระโดดไปเลย อุ๊ย กินแตงโมหน่อย <laughs> คนละครั้งแกล้งหมู แกล้งชาวบ้านนิดหน่อย ดูสิ ข้าวโตยัง อึ๊บ เอา ชีสมาปลูก โอเค งี้ งี้ นี่แหละ ผมชอบกระโดดแล้วก็วิ่งด้วยนะ ผมรู้สึกว่าเร็วกว่า วิ่งปกติอาจจะเป็นแค่ความรู้สึกแหละ แต่ผมชอบทำอย่างนั้น ปึ๊บ อุ๊ย โกเลม นี่คือตัวที่ทำให้เราตายตอนนั้นครับ เราจะไม่ไปยุ่งกับมัน มีบ้านให้พักหรือเปล่า อุ๊ย เดี๋ยว นอน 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 โอเค นอนตรงนี้แหละ อุ๊ย ตื่นเช้ามากับเช้าที่สดใส อุ๊ย เจ็บ ตื่นมากินวัวเลย โอเค อิ่ม กลับบ้านอยู่ฝั่งนู้นเนาะ บ้านเราอยู่ฝั่งนู้น โอเค แล้วเราไปฝั่งนู้น โอ้ กระโดดตึ๊บ วัว โอ้ ขับเรือก็เร็วกันนะ เร็วก็ชนะ ไปมาคราฟไม้กันก่อน อย่างแรกเราจะวางโครงก่อน โดยการวางสแลม เอาบ้านไว้ด้านในนี้ เราต้องทำสะพานต่อเข้าไปก่อน โอเค ต้องทำสะพานต่อเข้าไป เอาสัก ประมาณนี้แล้วกัน มาสีส้มครับ อุ๊ย ขวานหน่อย ดีมาก เดี๋ยวครับ ขวานแป๊บ โอเค นี่ โอ้ย กินแตงโมหน่อย แล้วก็จะ ปึ๊บ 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 แล้วก็ปึ๊บ ผิดบ่อยจุง สักประมาณนี้ ต่อผิดบ่อยๆ ต่อไป ต่อไป ต่อไปอีกแล้วกัน แป๊ก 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 เอ๊ะ แป๊ก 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 แล้วก็ปึ๊บ อีกชุดหนึ่ง แถวหนึ่งสิ เอาเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็จะมาทำ เจ้าตัวฐานบ้านกันเลยละกัน นี่แหละ นี่ครับ วิ่งก็วิ่งปึ๊บ ปึ๊บ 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 แล้วก็ ปึ๊บ ตอนนี้ก็วางโครง โคตรช้าบอกเลยตอนวางโครงเนี่ย อุ๊ย วางผิดอีก ไม่เป็นไร ค่อยมาขุดทีหลังแล้วกัน ปึ๊บ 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 บ้านก็จะเป็นบ้านเล็กๆก่อนนะ บ้านใหญ่เดี๋ยวมันแบบ แล้วก็ตรงนี้ ไปอีก ไปอีก กินแตงโม อุ๊ย มันดูแบบ <laughs> บ้านมันดูทรงแบบยาวๆเลยอะ ดูดิ มาทำทรงนี้ต่อแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ ก็คือตอนนี้คือผมวางแผนบ้านแบบมั่วๆนะ มั่ว มั่วแบบ ซุปเปอร์มั่ว ใส่หลวงพ่อมั่วตอนนี้ เฮ้ย เสียงอะไร อุ้ย เสียงอะไร เสียงอะไร อู้ ตกใจมาก เสียงเหมือนซอมบี้ใต้น้ำอะเมื่อกี้ ใกล้มืดละ เดี๋ยวไปนอนก่อนแล้วกัน โคตรร้อน วางแผนบ้าน โอเค ผมว่าผมจะ ไปนอนก่อนแล้วกัน แล้วก็ไปนอน อุ๊ย วางผิด อีกแล้ว แล้วก็ตื่นมากับช่วงเวลาที่ เหมือนเดิม จะได้ไม่มีกาแฟไม่ให้กิน จะได้ตื่นแบบ โอ้ สบาย ปั๊บ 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 และตอนนี้ผมก็ได้ทำพื้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ผมใช้เวลาประมาณ 2 วันในการปูพื้นนี้ ไปตัดไม้กันต่อดีกว่า ตัดไม้ตรงนี้เลย ก็ตัดมาอีกสักประมาณหลายชุดอยู่นะ 2 ชุดตรงนี้ก็พอ 2 ชุดก่อน ไม่พอเดี๋ยวค่อยไปตัดเพิ่ม ต้องได้ใช้สเต็ป มันต้องกระโดดได้แน่นอนครับเชื่อผม นี่กระโดดได้ นี่เห็นไหม ผมว่ากระโดดได้ โอเค เอ้า สุดท้ายก็ต้องตกลงมาอยู่ดี เฮ้ยกระโดด เติม นี่สวยงาม เราก็จะเอาทอชมา ปักหน่อยสองทางแล้วก็ เพื่อความสว่างและความปลอดภัยของเรานะครับ ไม่งั้นจะมีตัวซีบอมหรืออะไรพวกนี้เกิดนะครับ ซีบอมก็ซอมบี้นั่นแหละ โอเค โอ้ ดูดิ ดูจากมุมสูงครับ ใหญ่ไหม ใหญ่อยู่นะ เนี่ย ปึ๊บ นี่แล้วก็ทอชมาปัก เดี๋ยวซีว่ามันเกิด หรือว่าพวก creeper อะไรพวกนี้นะครับ ผมว่ามันเกิดแน่แหละ แถวเนี้ย มันมืดนะ ปักซะหน่อย ปักซะหน่อย โอเค แถวนี้ค่อนข้างสว่างแล้วตรงนั้น จุดนั้น แปะซะหน่อย แปะอีก นี่ ก็ตรงนั้น อู้ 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 มันมาแล้ว ไฟเผา มาดิ มาดิ เผาตัวเอง เผาตัวเอง มา มาดิ เผาอ่ะ เออ เอาดิ มาดิ มาดิ อ่ะ เดินรอบกองไฟอ่ะ มาดิ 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 โอ้ มันมาแล้ว มา มาดิ มาแล้ว ฟึบ โอเค ฟึบ โอเค เฮ้ย มันลามปะ ไม่ลามเนาะ โอ้ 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 ติดไฟ โอ้ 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 ไม่อยู่แล้วเด้อ นอนกันละกัน ไม่ปลอดภัยละ แถวนี้ มันอยู่ในน้ำ มันเลยไม่ไหม้ ไม่ไหม้คือโนไหม้อะ <laughs> โนไหม้ เราต้องไปจัดการมันด้วยตัวเอง โอ้ เชี่ยเหรอ โล่มีปะ โล่เรามีไหม เหล็กเรามีก้อนหนึ่ง ทำโล่ จนมาก มีเหล็กมีก้อนเดียว โอเค ทำโล่ ปึ๊บ มีอะไรที่เป็น damage เอาขวาน เอาขวาน ขวานหิน นี่มาแล้วจ้า skeleton มาเลย skeleton ไม่โดน ไม่โดนหรอก นี่ เรียบร้อย ถ้าเรานี่ต่อแล้วก็ใช้ขวาน พอดูได้ <laughs> แล้วก็ใช้ขวาน ปั๊บ ปั๊บ เงี้ย ได้อยู่ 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 โอเค ชึบ เอาอีก เอาสัก อีกหนึ่งชั้น นี่ โอเค ประมาณนี้ความสูงแล้วกัน 1 2 3 4 5 5 ชั้น เอ้ย 5 บล็อก โอเค 1 2 3 4 5 5 บล็อก เจ็บนะ ความรู้ โอเค แล้วก็ 1 2 3 4 5 เฮ้ย บล็อกบัก โอเค 1 1 2 2 3 4 5 แล้วก็กระโดดลงมาแบบ ก็ยังเจ็บอยู่ดี เดี๋ยวเราจะไปหาหมานะครับ 1 นี่ 1 1 2 3 4 5 น้ำ กินแตงโม โครงเราได้แล้วครับ ต่อไปก็ทำเป็น หลังนี้หลังคาเนาะหลังคา นี่ กดขึ้นไปบนหลังคาแล้วก็ทำไปสแลมทำไปสแลมความคิดเหมือนเดิม แล้วก็ได้เวลา เหนื่อยกันอีกแล้ว โอ้ ไม่อยากทำสแลมเลย บ้านผมใหญ่มากอะดูดิ ดู ผมจะทำใหญ่ไปทำไมเนี่ย ไม่เป็นไร โอเค โอเค ทำใจครับ ทำใจ อย่างแรกตกแต่งภายในบ้านก่อน ประตูไม่ต้องทำ ทำแต่เจ้านี่ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะมาวาง อย่างนี้ ก่อน จะไป part 4ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่หาของ แล้วก็ มาสร้างบ้าน โอเค จริงๆต้องค้ามาอีก ค้ามาอีก แล้วก็จะเอาไปวางที่อื่นอีกนะ โอเค นี่สวยงาม แล้วก็วางบนนี้ ความ สวยงามของเรา ไม่รู้ว่าสวยเปล่า แต่ก็วางไปเถอะ โอ้เลย เดี๋ยวเราก็ตกแต่งมาปุ๊บ เป็นกำแพงเมืองจีนนี่ วิธีการที่สุดยอดมากเลยครับผม อ๋อ นะครับ ปั๊บ หลังเข้านะครับ นี่เป็นไงครับ แต่งนะครับ ตกแต่ง การตกแต่งที่สุดยอดมากเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ตกแต่ง ตกแต่ง ก็ชีวิตก็มีทุบๆวางๆไปอย่างนี้แหละครับ ติดไปนอนก่อนแล้วกัน นอนก่อนแล้วกัน โอเค เสร็จแล้วยังไงต่อ งี้แล้วก็ เราจะสร้างเป็นอันนี้อีก แล้วก็เหมือนกัน แล้วก็เอ้ยไม่เอา เอาสูงกว่านี้เอาสูงกว่านี้ โอ้เทก็ นี่ ส่วนนี้ก็ลดทิ้ง ตรงนี้ไม่สวยครับไม่เอา นี่รั้วเข้าบ้านเรา โอเคปึ๊บวาง อันนี้ก็ วางอันนี้ก็ แต่งปึ๊บ ปึ๊บ ไม่สว่างไม่รู้จะพูดอะไรละ ตรงโน้นอีกอ่ะ กลางไม่ต้องแล้วครับ อย่างนี้ สวยงามครับผม แล้วหลังจากนั้น เราก็จะคาประตู นี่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 แล้วก็จะเอาไปวางตรงนู้น วางตรงนู้นนี่ นี่ นี่ นี่ประตู นี่ก็เวลาออก แล้วเราก็จะทำ กำแพงหน้าต่าง โอเคประมาณนี้ก่อนครับ เดี๋ยวเราจะมาทำต่อกัน อาจจะ part หน้านะ แล้วก็ part นู่นเลย ก็กราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็อุ้ย ก่อนกราบลา แป๊บนึง คืออะไรนั่นน่ะ โจรโอ้ มีโจรบุกเรา โอ้ มีโจรบุกเราครับทุกคนเป็นการปิดฉากมันนี่เลย อุ้ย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  โอ้ no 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 อย่ามารบกวนเรา ถ้าโจรมาอย่างนี้ แปลว่า มันต้องมีรังโจรอยู่ใกล้ๆเราแน่ อย่างนั้น part ต่อไปเราอาจจะได้ไปบุกรังโจรครับตบมือ แต่ part นี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนครับ เป็นการจบที่แบบโคตรดี <laughs> เจอโจรก่อน bye นะ